สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบนึงนะคะสำหรับแอปที่มีชื่อว่า Lucky Unscrew เป็นแอปที่ถอดน็อตถอดสกรู แล้วก็ได้ตังค์ เกมนี้ ได้รับเงินจริง เคยเอามาอ่าอะไรเคยเอามารีวิวแล้ว แล้วก็อัปเดตการถอนเงินไปแล้ว เขาจ่ายอยู่นะคะสำหรับเกมนี้ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการจ่ายเงินของเกมนี้แหละ เพราะว่าวันก่อนนั้นเพิ่งมีกดถอนเงินไป แล้วก็ ยอดเงินเข้า ก็เลยมาอัปเดตให้สำหรับคนที่ ยังไม่รู้จะเล่นเกมไหน หรือสำหรับคนที่ เล่นอยู่แล้ว แล้วก็ยังข้องใจว่า เอ้ยมันยังจ่ายอยู่ไหม ก็ยังจ่ายอยู่นะคะสำหรับเกมนี้ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือการเล่นเกมของเขา ส่วนหน้าตาของเกมจะเป็นแบบนี้ หลักๆของเกมก็คือ ถอดน็อตถอดสกรูเลยค่ะ แล้วก็สะสมเหรียญถอนเงิน การถอนเงินของเขาจะอยู่ตรงนี้นะ การถอนเงิน อย่างที่พูดตลอดค่ะว่าถ้าเกมไหนมันมีธนบัตรสีเขียวกับเหรียญทอง ให้เราเลือกดูที่เป็นเหรียญทองที่มันยอดถอนน้อยๆ อันนั้นเขาจ่ายจริง แต่ถ้าเป็นธนบัตรสีเขียวยอดเงินเยอะๆ มันไม่จ่ายนะคะ อันนี้คือบันทึกการถอน ยอดถอนล่าสุดที่กดถอนมาจะอยู่ที่ สิบหก บาท ไม่เสียค่าธรรมเนียม เอ่อ อ่ะ แอปนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะคะ เมนูของเขาไม่เยอะค่ะ หลักๆจะอยู่ตามนี้ ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นเกมที่ถอนน็อตถอดสกรูแล้วก็สะสมเหรียญ ถ้าเราเล่นแล้วก็ผ่านด่าน เขาก็จะมีคะแนนให้เรา แต่ถ้า เราอยากได้คะแนนเพิ่มเราก็กดดูโฆษณาเอานะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากดูโฆษณาเราก็เอาคะแนนตามที่เขาให้ในแต่ละด่านนั่นแหละ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ยังไงก็ ลองเล่นดูค่ะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมประมาณแบบนี้ แต่ถ้าใครไม่อยากเล่นเกม อยากได้วิธีการหาเงินออนไลน์อย่างอื่นก็สามารถกดติดตามได้นะคะ หรือไม่ก็ดูหน้าโปรไฟล์ก่อนได้ว่ามันมีอันไหนที่เราสามารถทำได้ แล้วก็ลองทำดูนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับการมาพูดคุยเกี่ยวกับ Lucky Unscrew ว่าเขายังจ่ายดีอยู่ ยังจ่ายปกติอยู่ ส่วนใครยังที่ยังถอนไม่เป็น เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเขาจะสมยอดอีกนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาสอนการถอนให้ดูนะคะว่าเขาถอนกันยังไง คลิปนี้เอาแค่มาพูดคุยว่าเขายังจ่ายอยู่และยังจ่ายดีอยู่ จ่ายแบบไม่ต้องลงทุน จ่ายแบบไม่เสียค่าธรรมเนียม ลองเรียนดูได้นะคะ